เรื่องที่ห้าห่านกับไข่ทองคำ ชายยากจนคนหนึ่งเลี้ยงห่านไว้เพื่อเก็บไข่ไปขาย วันหนึ่งเขาเข้าไปเก็บไข่ในเล้าตามปกติ เขาสังเกตเห็นว่ามีไข่ฟองหนึ่งส่องแสงสีเหลืองแวววาว และเมื่อหยิบขึ้นมาดูจึงได้รู้ว่าไข่ฟองนี้คือไข่ทองคำและหลังจากนั้นห่านก็ออกไข่ทองคำให้ชายยากจนทุกเช้า เขาร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่เขาก็ยังอยากร่ำรวยและมีทรัพย์สินเงินทองมากกว่าที่เป็นอยู่ เขาจึงกล่าวกับตนเองว่าในท้องของห่านอะเอิ่มในท้องของห่านจะต้องมีไข่ทองคำอยู่มากมายเป็นแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจใช้มีดผ่าท้องห่านของห่าน เพื่อหวังจะได้ไข่ทองคำมากมายดังที่คิดไว้ แต่แล้วเขาก็ต้องผิดหวังเมื่อได้เมื่อไม่พบไข่ทองคำแม้แต่ฟองเดียวในขณะที่ห่านนั้นตาย และไม่สามารถออกไข่ให้กับเขาได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภย่อมทำให้สูญเสียสิ่งที่เคยมี ขอบคุณค่ะ